ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำเสนอในหัวข้อ ยิ่งกว่าเสียใจ น้ำตาท่วมแผ่นดินไทย พระองค์ภา เจ้าฟ้าผู้เรียบง่าย ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกชนชั้น ทุกวัย ทุกรุ่น รักในพระองค์ภาท่วมท้นใจทั้งแผ่นดิน รักไม่มีชนชั้น รักไม่มีขีดขั้น รักมีวรรณะเดียว คือเสมอเหมือนกันด้วยรัก ขอพระองค์ทรงหายจากพระอาการประชวรในเร็ววัน ท่านผู้ฟังครับ ล่าสุด แถลงการสำนักพระราชวัง เรื่องสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวรฉบับที่สาม เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ตามที่สำนักพระราชวัง ได้มีแถลงการเรื่อง สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ทรงพระประชวรหมดพระสติ ด้วยพระอาการทางพระหทัย และทรงเข้ารับการรักษาพระองค์ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย เมื่อวันที่ สิบห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความทราบทั่วกันแล้วนั้น คณะแพทย์ผู้ถวายการรักษา ได้สรุปผลการวินิจฉัย ว่าพระอาการประชวรหมดพระสติ เกิดจากการเต้นผิดจังหวะของพระหทัยแบบรุนแรง จากการอักเสบของพระหทัย จากเชื้อไมโคพลาสมา ทำให้ทรงพระประชวรหมดพระสติในเวลาต่อมา พระอาการโดยรวมในขณะนี้ ยังไม่ทรงรู้พระองค์ คณะแพทย์ยังคงถวายพระโอสถ และเครื่องมือเพื่อช่วยการทำงานของพระหทัย พระปัปภาสะ พระวักกะ รวมทั้งพระโอสถปชีวนะ และติดตามพระอาการอย่างใกล้ชิดต่อไป จึงประกาศมาให้ทราบโดยทั่วกัน สำนักพระราชวัง เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งในหลวงพระราชินี เสด็จโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ เป็นการส่วนพระองค์ มาทรงเยี่ยมพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังอาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ในการส่วนพระองค์ โอกาสนี้ รองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชาย สิทธิพันธ์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ นำผู้บริหารโรงพยาบาล พร้อมด้วยประชาชนเฝ้ารับเสด็จ จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี เสด็จประทับลิฟต์บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ ไปทรงเยี่ยมและติดตามพระอาการประชวร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ท่านผู้ฟังครับ ในสุขมีทุกข์ ในทุกข์มีสุข นี่แหละ คือสิ่งที่เรียกว่าชีวิตมนุษย์ เมื่อเข้าใจเราก็จะเห็นจริงที่ประจักษ์ เมื่อประจักษ์ ทั้งหนทางตนและหนทางประเทศ ก็เห็นชัด อะไรที่ติดขัดด้วยจิตข้อง ก็พลันสลาย มองผ่านน้ำใสย่อมเห็นก้นลำธารฉันใด มองอนาคตชาติ อนาคตตน ผ่านใจที่หลุดข้อง ย่อมกระจ่างใสก็ฉันนั้น การที่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงมีพระอาการประชวร ดังทราบนั้น ไม่ต่างสายฟ้าฟาดกลางใจ ประชาชนทุกร่วมใจ โดยไม่ได้นัดหมายเฉียบพลัน เมื่อมีแถลงการฉบับแรกออกมา คำว่าถอนหายใจโล่งอกเป็นอย่างไร รับรู้ได้ในแต่ละตัวคน ว่าเช่นนี้เอง ต่างใจจดจ่อรอแถลงการฉบับที่สอง ท่ามกลางการปล่อยข่าว ในทางร้ายจากสมานมนุษย์เจ้าเดิมต่างๆนานา เมื่อฉบับที่สองออกมา ปวงประชาประหนึ่งยอดหญ้า ได้รับแสงตะวันอาบยามเช้า หมอกจางสายตาเศร้า ประเมินน้ำหนักจากแถลงการ ว่าพระองค์ภา ทรงผ่านพ้นช่วงวิกฤตขีดสุดแล้ว เหล่าข้าราชการ องค์กร พ่อค้า ประชาชน คนรุ่นเก่ารุ่นใหม่ ทั้งในกรุงเทพและต่างจังหวัด เดินทางมาถวายพระพรชัยพระองค์ภา ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย อย่างไม่ขาดสาย ในหมู่ดารา ต่างทวิตโพสต์ข้อความ ถวายพระพรชัย ขอให้พระองค์ภาทรงหายจากพระอาการประชวรโดยเร็ว มากมาย อันไม่เคยปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อน ที่ท้าวความมาทั้งหมดนี้ ก็เพื่อจะบอกครับ ว่าในทุกข์มีสุข ในสุขมีทุกข์ เป็นเหตุปัจจัยต่อกันและกันประมาณนี้ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาประชวร ประหนึ่งทุกประเทศ สิ่งดีในทุกครั้งนี้ คือทำให้เรารู้ว่าประชาชนมีทัศนคติอย่างไร ต่อสถาบันและต่อพระองค์ภา คำตอบที่ชัดออกมา คือในหัวใจประชาชน มีสถาบันพระมหากษัตริย์ รวมทั้งพระองค์ภา ประทับสนิทแน่นอยู่มั่นคงมิคลอนคลาย การประชวรของพระองค์ภา ไม่ต่างปรอทวัดอุณหภูมิสังคมพรรค ต่อสถาบันต่อพระองค์ภา ผลปรากฏ ประชาชนทุกหมู่เหล่า ทุกชนชั้น ทุกวัย ทุกรุ่น รักในพระองค์ภาท่วมท้นใจทั้งแผ่นดิน ไม่มีชนชั้น รักไม่มีขีดกั้น รักมีวรรณะเดียว คือเสมอเหมือนกันด้วยรัก ดังนั้น จึงเห็นภาพที่ไม่เคยเห็นกันมาก่อน พี่น้องวินมอเตอร์ไซค์ สวมเสื้อวิน ถือดอกไม้คนละช่อ เข้าแถวถวายพระพรชัย หน้าพระรูปพระองค์ภา เป็นภาพสะท้อน ว่าเจ้าฟ้าทอดสายใยเชื่อมโยงใจ ยอดหญ้า คือสามัญชนชั้นต่ำศักดิ์เสมอด้วยรัก ค่าเหนือคำบรรยาย นี่เทียบเท่า กับสุขในทุกข์ ยามนี้ เท่าที่ฟังเสียงระดับชาวบ้าน ว่าเขารักพระองค์ภา เพราะเหตุใด คำตอบที่ออกมาเหมือนเหมือนกัน คือพระองค์ภาไม่ถือพระองค์ เป็นถึงเจ้าฟ้าแต่ทรงเรียบง่าย นอบน้อมถ่อมตน แม้กับชาวบ้านที่เรียกกันว่าตาสีตาสา ยามทักทาย พระองค์ภา ก็ทรงย่อบกายลง มีพระจริยวัตรงดงาม ทรงห่วงใยชาวบ้าน สอดส่องแลดูทุกสุขชาวบ้านสม่ำเสมอ อีกทั้งเป็นพระธิดาที่รักพ่อ แบ่งเบาราชภารกิจของพ่อ คือในหลวง โดยไม่ห่วงพระองค์เอง เป็นแบบอย่างที่ดีให้รุ่นเก่ารุ่นใหม่ ยึดถือเป็นแบบอย่างทางสังคมชาติ สังคมครอบครัวได้ เหล่านี้ค่อยๆหล่อหลอมเป็นรักบริสุทธิ์สะสม จนตกผลึกในหัวใจประชาชนโดยไม่รู้ตัว เมื่อข่าวพระองค์ภาประชวรแพร่ออกไปเท่านั้นแหละ ทั้งแผ่นดินใจแทบแตกสลาย ไม่เป็นอันกินอันนอนกันทั้งประเทศ นั่นแหละ แต่ละคนถึงประจักษ์แก่ใจตนเอง รักพระองค์ภาฟังลึกกันขนาดไหน ถอดความคำว่ารักในพระองค์ภาเป็นภาษาชาวบ้าน ก็คือทุกคนเอ็นดูพระองค์ภามากๆและมากๆ รุ่นปู่ย่าตายาย พ่อแม่ ลุงป้า ต่างก็เห็นเจ้าฟ้าองค์น้อยๆพระองค์นี้กันมา ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ จนเจริญเติบใหญ่ ทุกคนวางตำแหน่งพระองค์ภาในฐานะกำลังใจของพ่อคือในหลวง และเป็นกำลังแผ่นดินให้ประชาชน คือประเทศไทย การประชวรของพระองค์ภา ไม่เพียงวัดปฏิกิริยาสังคมประเทศเท่านั้น แต่ยังบ่งบอกถึงความรับรู้นานาประเทศต่อพระองค์ภา ด้วยเห็นได้จากสารแสดงความห่วงใยในพระอาการ และถวายพระพรชัย ให้ทรงหายประชวรโดยเร็ว ท้าวความเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาปลายปีที่แล้ว สมเด็จพระราชินีเจตซุนเพมาวังซุก แห่งราชอาณาจักรภูฏาน ที่ทรงแนบแน่นกับพระราชวงศ์ไทย ได้เสด็จมาลงพระนามถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย นับเป็นที่สุดของความที่สุด ในหัวใจปวงชนชาวไทย ความผูกพันแนบแน่น ระหว่างสองประเทศสองราชวงศ์นี้ ประทับรับรู้ในจิตวิญญาณชาวไทย สุดจะหาคำใดเอ่ย จิตตานุภาพของเรา ปวงชนชาวไทยอย่าลืมกันนะครับ สวดมนต์ ส่งจิตถวายเป็นพระพรชัย มุ่งตรงที่พระองค์ภากันมากๆให้สม่ำเสมอ ในจักรวาลนี้ ไม่มีอะไรเหนือพลานุภาพแห่งจิตบริสุทธิ์ปาฏิหาริย์มีจริงได้จากสิ่งเดียวคือปาฏิหาริย์แห่งจิต พระองค์ภาคือพลังแผ่นดินยามนี้ พระองค์ดุจพระมหาชนก ลอยคอกลางทะเล พระองค์ต้องทรงผ่านด่านทดสอบนี้ ไปสู่จุดนั้นในอนาคตได้แน่นอน ด้วยพลังแห่งรัก จากรากสู่ยอดนี่แหละจะเป็นปาฏิหาริย์ ปลูกพระองค์ภาให้ทรงตื่นขึ้นมาอยู่กับประชาชน ที่เฝ้ารักเฝ้าหวังในพระองค์มาตลอด สี่สิบสี่ ปี พระองค์ภาต้องไม่ทอดทิ้งประชาชน นางสาววราภรณ์ก็หวังเช่นเดียวกันกับคนไทยทุกคน นางสาววราภรณ์หรือน้องหมิว บัณฑิตจิ๋วอายุ ยี่สิบหก ปี ชาวอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เดินทางมาถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา พร้อมครอบครัว ที่บริเวณชั้นหนึ่ง อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทย ซึ่งทางครอบครัวได้ถือกรอบรูป ที่น้องหมิวเป็นบัณฑิตใหม่ และได้เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรกับสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า แนวรูปสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เสด็จยืน และทรงนมพระวรกาย พระราชทานปริญญาบัตรให้น้องหมิว น้องหมิวเล่าว่า วันนั้น ตนทราบอาการพระประชวรของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา จึงอยากมาลงนามถวายพระพร ซึ่งตอนแรกตั้งใจจะลงนามถวายพระพรผ่านอินเทอร์เน็ต ซึ่งวันนี้ไม่ได้มาคนเดียว แต่มาทางครอบครัว โดยรูปที่ตนรับปริญญาจากพระหัตถ์สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา เป็นเหตุการณ์เมื่อครั้งเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ณ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งตอนนั้นตนใส่ชุดครุยวิทยาฐานะ จากมหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ กำลังจะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร เศรษฐศาสตร์บัณฑิต เกียรตินิยมอันดับสอง จากสาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ ส่วนความรู้สึกในวันที่เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร พระองค์ทรงน้อมพระวรกายมหาตนอย่างมากที่สุด เพื่อตนได้รับพระราชทานปริญญาบัตร และพระองค์ทรงบอกตนว่าให้เดินเข้ามารับได้เลย ถือเป็นความฝันของตนตั้งแต่เด็กว่าจะได้เข้ารับปริญญาบัตร ซึ่งผู้ใหญ่ทุกคนจะให้ตนได้ภาพสวยๆ จึงลองทุกวิถีทางให้นั่งรถเข็น แต่เมื่อไปรายงานพระองค์ พระองค์ตรัสว่าทรงทราบแล้ว และอนุญาตให้ตนเดินเข้าไปรับเองได้ ถือเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่มีต่อตน หลังจากตนเรียนจบ ตนตั้งใจทำงานประกอบอาชีพ โดยตอนนี้ตนเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายบัญชี ธนาคารออมสิน สาขาสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ จะให้พระองค์ทรงพระเจริญ สุขภาพแข็งแรงโดยเร็ววัน ในนามช่องคิดดีทำดี แชนแนล ขอถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชิรราชธิดา ทรงหายจากพระอาการประชวร และมีพระพลานามัยแข็งแรงโดยเร็ววัน ขอพระองค์ทรงพระเจริญ คโนโวมา ปัจจคา จะปล่อยกาลเวลาให้ล่วงไปโดยเปล่าประโยชน์ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูลที่ได้นำเรื่องราวดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ